นี้ดาไม่ได้ไลฟ์นะคะ แต่ว่าถ่ายวิดีโอให้ดูเหมือนเดิมค่ะ ตัวนี้ลายพิกุลนะคะ งานขายดีที่สุดเลยนะ แล้วก็ดาลงช่อง TikTok นะก็ขายดีมากนะ ลูกค้ากดกันเยอะมากนะคะ เพราะว่าลายเขาสวยมากนะคะ แล้วก็หลายท่านน่าจะมีอยู่แล้ว ใครที่ยังไม่ได้งานใส่เสื้อไปกินเจ เทศกาลกินเจนะคะ หรือว่าทอดกฐินสวยๆนะ เน้นงานสีขาวนะคะ ก็สามารถมาดูคลิปนี้ได้เลย ตัวนี้ลายพิกุลนะ ดาแนะนำตัวนี้เลยใส่สวยมากนะคะ แล้วก็มีทรงเดียวกันนะคะ ลายเถาวัลย์ก็สวยเหมือนกันนะคะ ถ้าใครมีลายพิกุลแล้วอยากเก็บลายอื่นนะคะ ก็แนะนำเถาวัลย์นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นแขนระบายคอกลม สวยเหมือนกันนะคะ สวยเหมือนกันนะ ตัวนี้ ตัวนี้สวยมาก เป็นเป็นทรงสวมนะคะ เป็นทรงสวม แล้วก็มีคอถังนะคะ ลายนี้คือลายดอกไฮเดรนเยียนะคะ สวยมาก แล้วก็มีลายทิวลิปนะคะ ทิวลิปนะคะ ทิวลิปดาวินนะ วันนี้นะคะ ใครอยากได้งานสีขาวสวยๆ สามารถทัก inbox เข้ามาได้เลยค่ะ ยินดีตอบทุกแชทเลยนะคะ